ลิซ่า Blackpink กับแคมเปญใหม่ Celine for Dogs เรียกว่าช่วงนี้เราก็มีข่าวคราวของน้องลิซ่าให้ได้ติดตามกันรัวๆอีกแล้วค่ะ หลังจากการแสดงรันเวย์ฤดูหนาวปี 2022 Celine เพิ่งเปิดตัว Collection สำหรับลูกสุนัขชุดแรกกับ brand ambassador ระดับโลกอย่างน้องลิซ่า Blackpink ค่ะ ซึ่ง Collection นี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับคนที่รักสุนัข และดูเหมือนว่าน้องลิซ่าจะเหมาะกับ Collection นี้มากๆ และอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าน้องลิซ่าเธอเป็นคนที่รักแมวแล้วก็สุนัขมากๆ เพราะฉะนั้น Collection นี้จึงเป็น Collection ที่ลงตัวแบบสุดๆค่ะ ซึ่งน้องหมาที่นำแสดงใน Collection นี้ก็เป็นสุนัขของเอดี้สลิมานที่ชื่อว่าเอลวิส เรียกได้ว่าเป็นน้องหมาขนปุยที่น่ารักมากๆค่ะ และสำหรับแคมเปญใหม่ของร้านแฟชั่นฝรั่งเศสอย่าง Celine มีชื่อว่า Elvis Portrait of a Celine Dog ซึ่งแคมเปญนี้ได้นำเสนอเครื่องประดับและเครื่องหนังชุดใหม่สำหรับเพื่อนสี่ขา ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเป็น Collection ที่น่ารักมากๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ Collection นี้สลิมานได้ออกแบบเฉพาะสำหรับสุนัขอันเป็นที่รักของเขาค่ะ และด้วยกระแสความนิยม และเป็นผู้ทรงอิทธิพลของน้องลิซ่า ซึ่งก่อนหน้านี้น้องลิซ่าก็เคยสร้างปรากฏการณ์โซลเอากับชุดของน้องเลิฟที่เธอพาสวมใส่ไปเดินเล่น ซึ่งจุดนี้ก็น่าจะเป็นการจุดประกายให้พ่อเอ็ดดี้ในการสร้าง Collection เกี่ยวกับน้องหมาขึ้นมาค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่า Collection นี้ก็เป็น Collection ใหม่ที่สินค้านั้นเป็นเครื่องหนังที่มีคุณภาพ ซึ่งงานนี้ก็มีให้เลือกซื้อหลากหลายสไตล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลอกคอสายจูงหนังสีดำหรือสีน้ำตาล ชามใส่อาหาร และกระเป๋าโทสพิมพ์ลายค่ะ ซึ่งในแคมเปญนี้เราจะเห็นน้องลิซ่าพร้อมกับสุนัขขนปุยของสลิมานทำหน้าที่เป็นทูตของแบรนด์ ซึ่งก็ถ่ายทอดภาพออกมาได้อย่างลงตัวสุดๆค่ะ และ Collection ใหม่ของ Celine Collection นี้ก็จะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายนบน celine.com และในร้านค้าปลีกทั่วโลกบางแห่งค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Collection ที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่รักสุนัขค่ะ และงานนี้เชื่อได้เลยค่ะว่าถ้าสินค้าวางจำหน่ายเมื่อไหร่ คงจะเกิดปรากฏการณ์โซลเอาอีกแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ